เดอะซันรายงานข่าวว่าอาร์เซนอลได้ร่างรายชื่อกองหน้าเป้าหมายที่พวกเขาต้องการที่จะดึงมาเสริมทัพในฤดูกาลหน้าแล้ว เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการอำลาทีมของอเล็กซอง ลากาเซต กองหน้าเมืองน้ำหอมที่จะหมดสัญญากับทีมหลังจบฤดูกาลนี้ โดมินิก คัลเวิร์ต เลวิลและโอลิวัตกินสองกองหน้าดีกรีทีมชาติอังกฤษมีชื่ออยู่ในเป้าหมายของอาร์เซนอลด้วย จากนโยบายของสโมสรที่เน้นสร้างทีมจากนักเตะอายุน้อยเป็นหลัก ทำให้พวกเขามองหากองหน้าอายุน้อยแต่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีก ทั้งคาลเวิร์ตเลวิลวัย 24 และวัตกินวัย 25 เข้ากับเงื่อนไขที่อาร์เซนอลต้องการ แต่นักเตะยังเหลือสัญญากับทีมอยู่จนถึงปี 2025 ดังนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่อาร์เซนอลจะดึงผู้เล่นทั้งคู่ไปร่วมทีมได้ และค่าตัวของทั้งสองคนจะไม่ถูกอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามสแตนโคเอนเก้ก็พร้อมจะสนับสนุนสโมสรในการทุ่มเงินซื้อกองหน้าครั้งนี้ สำหรับที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมเพื่อทดแทนปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองที่ฟอร์มตกและอายุมากขึ้น สโมสรลิเวอร์พูลทีมแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกตกเป็นข่าวในการไล่ล่ากองหน้าอีกครั้ง คราวนี้พวกเขาให้ความสนใจในตัวของกอนซาโล กูเอเดส ดาวยิงของบาเลนเซีย สโมสรชั้นนำของลาลิก้าสเปน จากการรายงานของลิเวอร์พูลเอ็กโค สื่อดังของสเปนระบุว่านอกจากหงแดงแล้ว ดาวเตะสัญชาติโปรตุเกสยังได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลคู่แข่งร่วมลีกอีกด้วย รายงานอ้างว่าด้วยสถานะทางการเงินที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักของบาเลนเซียทำให้พวกเขาจำเป็นต้องขายนักเตะที่มีอยู่ในทีมเพื่อแก้ไขปัญหานี้ รวมทั้งในรายของกูเอเดสที่กำลังตกเป็นที่หมายตาของหลายสโมสร คาดว่าทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลพร้อมจะก้าวมาทาบทามกองหน้าตัวริมเส้นวัย 24 ปี หากว่าไอ้ค้างคาวตัดสินใจปล่อยตัวในอีก 12 เดือนข้างหน้า กูเอเดสย้ายจากปารีสแซงต์แชร์แมงมาค้าแข่งกับบาเลนเซียเมื่อปี 2018 โดยในขณะนี้ยังเหลือสัญญาอีก 2 ปี และเพิ่งโชว์ฟอร์มยิง 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จากการลงสนามไป 8 นัดในศึกลาลิก้าฤดูกาลนี้ ทีมเชอร์วูดออกโรงวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มในนัดล่าสุดของอาร์เซนอลว่าเป็นทีมที่เล่นได้โคตรน่าเบื่อ หลังจากที่บุกไปเสมอไบรตัน 0-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา อาร์เซนอลเก็บชัยชนะ 3 เกมรวดก่อนออกไปเยือนไบรตัน แต่ในเกมนี้พวกเขากลับไม่สามารถทำประตูเจ้าบ้านได้ โดยเชอร์วูดบ่นว่าพวกเขาเอาแต่ต่อบอลไปมาไม่มีการใช้แท็กติกอื่นจนจบเกม ไม่มีวี่แววเลยว่าอาร์เซนอลจะเล่นบอลโยนยาวบ้าง พวกเขาจำเป็นจะต้องผสมผสานวิธีการเล่นด้วย พวกเขาเอาแต่ขึ้นบอลจากแดนหลัง ในขณะที่ไบรตันพยายามเล่นหลายอย่างผสมกัน เจ้าบ้านรู้ว่าจังหวะไหนควรผ่านทะลุช่อง จังหวะไหนควรใช้บอลยาว ดูเหมือนหลังจากลอร์ดเมเยอร์โชว์จบลง นี่ก็คือเกมใหญ่กับท็อตแนมฮอสเปอร์ แต่ตอนนี้เรากำลังกลับไปสู่ฟุตบอลอันน่าเบื่ออีกครั้ง เควิน คัมเบล อดีตกองหน้าคนดังของอาร์เซนอลเชื่อว่า ไอ้ปืนใหญ่ควรจะลงทุนซื้อจูดเบลลิงแฮม กองกลางดาวรุ่งตัวเก่งของดอร์ทมุนด์มาเสริมทัพในอนาคต ปัจจุบันสตาร์ทีมชาติอังกฤษวัย 18 ปี คือกำลังสำคัญของทัพเสือเหลืองดอร์ทมุนด์หลังทำผลงานได้น่าประทับใจ นับตั้งแต่ย้ายมาจากเบอร์มิงแฮมเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2020 อย่างไรก็ตามเจ้าตัวกลับมีข่าวลืออย่างต่อเนื่อง เกี่ยวกับการคัมแบ็กสู่ลีกบ้านเกิด โดยเชื่อกันว่ากำลังถูกสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซีและลิเวอร์พูลจับตาดูอยู่ แต่กระนั้นแคมเบลมองว่าไอ้ปืนใหญ่ควรพยายามล่าตัวแข้งรายนี้เช่นกันถ้ามีโอกาส ทำไมมันจะเป็นไปไม่ได้ ตอนนั้นไม่มีใครฉวยโอกาสเซ็นสัญญากับเขา เขาเลยต้องย้ายไปดอร์ทมุนด์แทน ถ้าเราจำเป็นจะต้องใช้เงิน และถ้าต้องการใครสักคนในแผงมิดฟิลด์เพื่อใช้งานระยะยาว ผมว่าเราต้องจ่ายเลยละหากมีโอกาสเซ็นสัญญากับเขา ตำนานอาร์เซนอลวัย 51 ปีกล่าว สำหรับฤดูกาลนี้เบลลิงแฮมออกสตาร์ทด้วยฟอร์มอันโดดเด่น ลงเล่นให้ดอร์ทมุนด์ไปแล้ว 11 นัด ทำไป 2 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ ซุปเปอร์คอมของพ่อมดคำนวณฟันธงโอกาสแชมป์พรีเมียร์ลีกของทุกทีม มองต่างมุม ร้านผูระหว่างเชลซีกับลิเวอร์พูล เชื่อตอนนี้มีแค่ 4 ทีมเท่านั้นที่ยังพอเป็นไปได้กับการไปถึงแชมป์ เนตซิลเวอร์ นักสถิติคนดังระดับโลกชาวอเมริกัน และเจ้าของบล็อกไฟ38นำซูเปอร์คอมพิวเตอร์มาประมวลผลวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อหาทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังจากเล่นกันไปแล้ว 7 นัด ก่อนพักเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติ ผลวิเคราะห์ของซิลเวอร์ซึ่งได้รับฉายาว่าพ่อมดแห่งการคำนวณออกมาเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสคว้าแชมป์สูงสุดที่ 49% ตามมาด้วยลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าแชมป์ 27% ขณะที่เชลซีรั้งอันดับ 3 มีโอกาสเป็นแชมป์ 18% ซึ่งสวนทางกับบริษัทรับพนันถูกกฎหมายในอังกฤษแทบทุกแห่งที่ยกให้เชลซีเป็นเต็ง 2 ตามหลังแค่แมนซิตี้ทีมเดียวเท่านั้น ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรั้งอันดับ 4 มีโอกาสเป็นแชมป์ 4% ส่วน 16 ทีมที่เหลือนั้นซูเปอร์คอมวิเคราะห์ออกมาว่ามีโอกาสเป็นแชมป์ไม่ถึง 1% หากพรีเมียร์ลีกไร้ VAR อันดับจะเปลี่ยนแปลงมากสักแค่ไหน ถ้าหากศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ไม่มีการเปลี่ยนคำตัดสินด้วย VAR ไม่ว่าจะส่งผลดีหรือส่งผลร้ายแล้วนั้น ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลจะเป็น2ทีมที่มีอันดับต่ำกว่าความเป็นจริงเยอะที่สุด ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะหลุดจาก top four ไปเลย ลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลจะเป็นทีมที่มีอันดับต่ำกว่าในโลกของความเป็นจริงมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลนี้ ถ้าหากสมมุติว่าไม่มีการใช้ VAR มาช่วยทำการตัดสินในจังหวะต่างๆ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่างก็จะหลุดจาก 4 อันดับแรกของตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลนี้ ถ้าหากสมมุติว่าไม่มีการใช้ VAR มาช่วยทำการตัดสินในจังหวะต่างๆ VAR ถูกนำมาใช้ในเกมระดับพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกเมื่อฤดูกาล 2019-2020 ด้วยความหวังว่าจะช่วยเกิดการตัดสินที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น แต่ที่ผ่านมามันก็ทำให้เกิดการตัดสินที่เป็นประเด็นร้อนหลายครั้งเหมือนกัน จนทำให้ซีซั่นนี้พรีเมียร์ลีกต้องปรับกฎบางอย่างอาทิเช่น การที่จะไม่มาพิจารณาจังหวะที่ดูไม่ใช่การปะทะที่หนักหน่วง ซึ่งการปรับเปลี่ยนที่ว่าก็ทำให้จนถึงตอนนี้มีการเปลี่ยนคำตัดสินจากการใช้ VAR ลดลงจากเดิมถึง 25% ด้วยกัน ทั้งนี้หากสมมุติว่าไม่มีการใช้ VAR จนทำให้ไม่เกิดการเปลี่ยนคำตัดสิน ทั้งในแง่ที่ส่งผลดีและส่งผลเสียกับทีม ไม่ว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนคำตัดสินที่ถูกต้องหรือไม่นั้น ผลจะออกมาว่าลิเวอร์พูลจะหล่นจากอันดับ 2 มาเป็นที่ 5 ในสภาพที่มี 13 คะแนน หรือก็คือน้อยกว่าความเป็นจริง 2 แต้ม ซึ่งที่จริงแต้มของพวกเขาจะเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เพียงแต่แมนซิตี้จะมีผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า ส่วนอาร์เซนอลก็จะร่วง 3 อันดับเหมือนกัน โดยจากอันดับ 11 พวกเขาจะหล่นมาที่อันดับ 14 ในสภาพที่มี 11 คะแนน หรือน้อยกว่าเดิม 2 แต้ม ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปลี่ยนจากอันดับ 4 มาอยู่ในอันดับ 6 ในสภาพที่มี 13 คะแนนเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูล เพียงแต่มีผลต่างประตูได้เสียเป็นรองอีก 2 ทีม สำหรับจ่าฝูงนั้นยังคงเป็นเชลซีเหมือนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ แถมพวกเขาจะมีแต้มมากกว่าเดิม 2 คะแนนด้วยซ้ำ โดยที่เอเวอร์ตันจะเปลี่ยนจากอันดับ 5 มาเป็นรองจ่าฝูง ในสภาพที่มีคะแนนเพิ่ม 1 แต้ม ส่วนอันดับ 3 จะตกเป็นของเบรนท์ฟอร์ด ทีมน้องใหม่ที่ในโลกแห่งความเป็นจริง รั้งอันดับที่ 7 อยู่ในตอนนี้ อันดับตารางคะแนนของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาลนี้หากไม่มี VAR อันดับ 1 เชลซี อันดับ 2 เอเวอร์ตัน อันดับ 3 เบรนท์ฟอร์ด อันดับ 4 แมนซิตี้ อันดับ 5 ลิเวอร์พูล อันดับ 6 แมนยูไนเต็ด อันดับ 7 ไบรตัน อันดับ 8 สเปอร์ อันดับ 9 เวสต์แฮม อันดับ 10 วูฟแฮมตัน อันดับ 11 วัตฟอร์ด อันดับ 12 แอสตันวิลล่า อันดับ 13 เลสเตอร์ซิตี้ อันดับ 14 อาร์เซนอล อันดับ 15 ลีดยูไนเต็ด อันดับ 16 คริสตัลพาเลซ อันดับ 17 เบอร์นลีย์ อันดับ 18 นิวคาสเซิล อันดับ 19 เซาท์แฮมป์ตัน และอันดับ 20 นอริชซิตี้ สองทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์นำโด่ง 20 สโมสรฟุตบอลที่มีมูลค่าทีมแพงที่สุดในโลก เดอะมิเรอร์สื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษออกมาเปิดเผย 20 สโมสรฟุตบอลทั่วโลกที่มีมูลค่าผู้เล่นในทีมรวมกันแพงที่สุดในโลก โดยที่แมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองทีมดังจากเมืองแมนเชสเตอร์กลายเป็นทีมที่ติดอันดับ 1 และ 2 ในการจัดอันดับครั้งนี้ โดยที่สื่อรายงานว่าทั้งสองทีมมีมูลค่าทีมเกิน 1,000 ล้านปอนด์ ซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้มีมูลค่าทีมสูงที่สุดโดยมีเยอะถึง 1.28 พันล้านปอนด์